คุณเมย์ล่ะคะมีเรื่องเล่าที่เป็นเกี่ยวกับความสุขหรือความเศร้าที่เกี่ยวโยงกับแอลกอฮอล์ยังไงบ้างคะ
จริงๆความสุขของเมย์จะคล้ายๆกับพี่กรรณิกาก็คือคุณพ่อเมย์ก็เลิกดื่มเบียร์เพราะว่ามีลูกเหมือนกันนะคะแต่ว่ามุมนึงที่ตอนที่ได้คำถามนี้เรานึกออกเลยเนี่ยนึกออกในมุมเรื่องร้ายอันหนึ่งที่รู้สึกว่าเป็นอันหนึ่งที่ flashback มาแล้วก็ยังจำได้เมื่อก่อนก่อนที่เมย์จะมาทำงานที่เมย์ทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเมย์เป็น investment banker ก็คือเป็น ทำงานธนาคารอยู่ที่ต่างประเทศ ซึ่งก็จะเป็น สังคมที่เพื่อนร่วมงานจะเป็นชายเป็นหลักเนาะเรียกว่าสัก 95% เป็นผู้ชายเนาะแล้วก็จะมีวัฒนธรรมของการ ไป สังสรรค์ปาร์ตี้กันทุกวันศุกร์ทุกคนต้องมาแล้วก็ มันจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าไม่ได้นะทุกคนต้องดื่มไม่งั้นเราจะไม่ได้เป็นทีมจะเป็นแบบนั้นแล้วเมย์ก็ไม่ได้เป็นคนดื่มนะคะแต่ว่าความรู้สึกที่ได้อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องร้ายลักษณะอุบัติเหตุหรือว่าความรุนแรงใดๆแต่ไม่ว่ามันอาจจะเป็นในเชิงของความรู้สึกมากกว่าว่าเราไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่ เรารู้สึกอยากจะเป็นในแบบที่เราอยากจะเป็นเรารู้สึกว่าคุณค่าของเราในที่ทำงานมันไม่ได้เป็นเพราะเราต้องดื่มเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องที่ทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะจริงๆคุณค่าของเรามันไม่ใช่เรื่องนี้หรือเปล่านะแล้วเราจำเป็นที่จะต้องทำสิ่งนี้เพื่อที่ให้เรา fit in ในสังคมหรือเปล่าอันนี้เมย์รู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งที่นึกออกเร็วๆค่ะ
สำหรับอาจารย์เมย์อะไรเป็นเรื่องที่ซีเรียสที่เราต้องแบบเร่งด่วนในการจัดการในเรื่องของเรื่องการดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ
สิ่งที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะเวลาเราพูดถึงการเปลี่ยนพฤติกรรมโดยทั่วไปเรามักจะมองว่าโอเคมันเป็นหน้าที่ของคนคนนี้ที่เขาจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมไม่ดื่มนะไม่ทานนะไม่กินนะ แต่ว่าจากที่เราได้ยินมาในช่วงแรกทั้งหมดนะคะเมย์รู้สึกว่ามันค่อนข้างชัดเจนมากว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องของคนคนเดียวภาระไม่ได้อยู่ที่เขามันเป็นเรื่องของคนในบ้านมันเป็นเรื่องของกฎระเบียบมันเป็นเรื่องของนโยบายมันเป็นเรื่องของเพื่อนเมย์ก็เลยมีความรู้สึกว่าการทำให้คนในสังคมเห็นว่าเขามีส่วนสำคัญในการที่จะมีบทบาทในเรื่องนี้ในมุมใดมุมหนึ่งเป็นสิ่งที่คนควรจะเริ่มตระหนักรู้การที่คุณพ่อเมย์เลิกดื่มได้ก็ไม่ได้เป็นเพราะตัวเขาเองอย่างเดียวมันเป็นเพราะแรงจูงใจจากลูกใช่ไหมคะหรือว่าการที่สังคมจะ ยอมรับได้ว่าจริงๆเราไม่ต้องดื่มก็ได้เพื่อเราจะได้เป็นส่วนหนึ่งของเพื่อนมันก็จะต้องเกิดจากการตระหนักรู้ในวงเพื่อนเช่นเดียวกันเมย์ก็เลยมองว่าการสร้าง awareness ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญในเริ่มต้นมากๆในการที่เราจะทำให้คนเริ่มรู้ว่าเขาเองก็มีบทบาทได้แม้ว่าเขาจะดื่มหรือไม่ดื่มก็แล้วแต่นะคะแล้วก็จริงๆชอบมุมที่ป้ามนแชร์มากๆเลยว่า หลายครั้งเราจริงๆตั้งแต่เรื่องของโฆษณาเมื่อสักครู่นี้คือหลายครั้งเราส่งเสียงในที่ที่เขาไม่ได้เดินผ่าน คือเรา โฆษณาเราเล่าถึงข้อดีข้อเสีย แต่ว่าถ้า เยาวชนหรือกลุ่มเป้าหมายไม่ได้เดินผ่านมาตรงนั้นพอดี เราไม่ได้อยู่ในเส้นทางที่เขาจะได้ยิน ซึ่งอาจจะหมายถึงรูปแบบวิธีการสื่อคำที่ใช้ ไม่ได้กลัวนิโคติน แต่ว่ากลัวไม่มีเพื่อนมากกว่า เมย์รู้สึกว่าการปรับมุมมองตรงนี้ให้อยู่ในที่ที่เขาอยู่ ในภาษาที่เขาเปิดรับในมุมที่ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกว่า เขาเป็นผู้ถูกบังคับ แต่ว่าเป็นเพื่อนเขาเมย์รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในการที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงในมุมต่างๆค่ะ ตอนที่ เมย์พยายามดูว่าเรื่องนี้มันลิงก์ยังไงกับการออกแบบการสื่อสารเมื่อกี้มีโจทย์ที่พี่โก้เกริ่นไว้ในตอนแรกด้วยเนาะมันมีโครงการอันนึงเป็นของ non-profit ที่ออสเตรเลียที่ รู้สึกมันจะชื่อประมาณแบบว่า Happy Sunday Morning หรือ Something Sunday Morning แต่ว่าลักษณะของการสร้างการเปลี่ยนแปลงก็คือเอาเยาวชนที่เข้าสู่การเปลี่ยนแปลงเนี่ยออกมาเล่าเรื่องของตัวเองทุกวันว่าวันนี้ทำอะไรในการที่จะเลิกแอลกอฮอล์ได้ มันมีsense ของการว่าฉันมีเพื่อนในการเปลี่ยนแปลง วันนี้เจอความยากอะไรบ้าง อะไรที่เป็นเรื่องราวระหว่างทางเมย์รู้สึกว่ามันเป็น sense ของ empowerment ที่มันไม่ได้เป็นการรู้สึกว่าห้ามดื่มนะ อันนี้ไม่ดีนะ แต่เมย์มีความรู้สึกว่ามันเป็น message ที่ friendly มากกว่า แล้วก็ช่วยให้คน เกิด transition ในการที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมได้ดีขึ้นเมย์คิดว่า awareness ตรงนี้มีผลมากต่อการหาวิธีการใหม่ๆ ในการที่จะทำให้
อือฮึ
ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็หารูปแบบที่มันไม่ได้เป็นการแค่แบบติดป้ายโฆษณาเฉยๆ หรือว่าบอกว่า
อืม
ในเชิงที่มันเป็นแบบ very restrictive อะไรเงี้ยนะคะ
อือฮึไอ้ความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายในประเทศนี้อะ มันต้องเป็นไปกับทุกคนเนาะไม่ใช่ว่าพอคนรวยคนมีสถานะปรากฏว่าคุณขับรถคุณเมาขนาดไหนก็ได้ชนคนตายคนชนคนบาดเจ็บก็ไม่ต้องตรวจวัดแอลกอฮอล์ก็ได้หรือไปตรวจอีกหลายๆวันต่อมาก็ได้ซึ่งมันก็ไม่มีทางที่จะทำให้คนรู้สึกว่าเมื่อคุณดื่มหนักแล้วคุณไปทำร้ายคนอื่นขนาดนี้คุณต้องถูกลงโทษ
Design Thinking ทุกท่านอาจจะคุ้นเคย แต่ว่ามันก็คือบริบทของการทำความเข้าใจกลุ่มเป้าหมายว่าพฤติกรรมเขาเกิดจากอะไรนะ ปกติแล้วเนี่ยมันจะมีแนวคิดหนึ่งว่าเวลาจะมีพฤติกรรม behavior ตัว B เนี่ย มันจะเกิดขึ้นลึกๆ เวลาเราไปทำความเข้าใจแล้วเนี่ยมันอาจจะเกิดจาก 3 อย่าง เราเรียกว่า COM com นะคะ C ก็คือ capability พฤติกรรมจะเกิดถ้ามีความสามารถทำได้ เข้าใจรู้เนาะอันที่สองคือ opportunity คือมีโอกาสให้ทำถ้าสมมติทำได้แต่ว่าไม่มีโอกาสให้ทำพฤติกรรมก็ไม่เกิดนะสุดท้ายคือ M ทุกคนไม่รู้เดาออกหรือเปล่า M ก็คือเหมือนคุณพ่อเมย์ motivation ก็คือ มีความสามารถทำได้ มีโอกาสทำได้ด้วย แต่ถ้าไม่มีแรงจูงใจจะทำก็ไม่เกิด เมย์ขอยกตัวอย่างในบริบทอื่นเพื่อให้เห็นภาพก่อนนิดนึงก่อนหน้านี้เมย์ช่วยงานสสสในเรื่องของการดูแลสุขภาพพระสงฆ์ ให้ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ พระสงฆ์บางรูปติดที่ C ก็คือ ไม่รู้ว่าอะไรควรฉัน ทุเรียนฉันไม่ได้นะคะถ้าเป็นเบาหวานเป็นเรื่องของความรู้ใช่ไหมคะ แต่ว่าพระภิกษุสงฆ์บางรูปก็จะติดที่ O ก็คือ เลือกอาหารที่ฉันไม่ได้เพราะคนเอามาถวายหรือบางทีพระภิกษุสงฆ์แชร์ด้วยว่า 11 โมงฉันอิ่มแล้วแต่ว่า 11 โมงครึ่งมีญาติโยมมาถวายอีกรอบนึงไม่มีโอกาสในการปฏิเสธเพราะว่าก็จะขัดศรัทธาญาติโยมเนาะส่วน M ก็คือเหมือนฆราวาสทั่วไปเราก็มีกิเลสก็คือบางทีเราก็อยากทานอะไรอร่อยๆไม่ได้อยากออกไปกวาดลานวัดก็ไม่ได้ออกกำลังกายใช่ไหมคะ ไอ้ BCOM เนี่ย BCOM เนี่ยมันก็เมย์มองว่ามันก็ apply ได้ exactly กับเรื่องนี้เลยเนาะก็คือพฤติกรรมจะไม่เกิดถ้า COM ไม่เกิดแล้วเมย์ก็กำลังมองว่าหลายๆมุมของ นโยบายที่อาจารย์แก้วได้เล่ามามันก็พยายามจะจับไอ้3อันนี้แหละเนาะอย่างแรกเมย์ว่างานวันนี้ก็เหมือนจับตัว C นิดนึงพยายามจะให้เราเห็นว่าเรื่องนี้เป็นยังไงให้ความรู้การสอนในโรงเรียนให้ความคิดว่าจริงๆอายุเท่าไหร่อันตรายเกิดขึ้นได้นะเมย์ว่านี้ก็เป็นการแก้ที่การให้ความรู้ใช่ไหมคะซึ่งก็เห็นความพยายามหลายที่ทั้งในเมืองไทยและต่างประเทศที่จะเข้าไปสอนในโรงเรียนเป็น school based program เพื่อให้คนเหล่านี้หรือแม้กระทั่งครอบครัวเองสอนพ่อแม่ด้วยเพื่อที่จะเข้าใจเนาะ เมย์ว่าหลายๆอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์แก้วเล่าเนี่ยดูเป็นการแก้หรือทำโทษในมุมของ O พอสมควรถ้า O ในมุมของคนทั่วไปก่อนก็จะคล้ายๆกับเมย์เมื่อสักครู่นี้ที่เล่าเรื่องของตัวเองว่าเราเข้าสังคมกับเพื่อนไม่ได้รู้สึกว่ารู้นะว่าไม่ควรทานแล้วก็ไม่ได้อยากทานด้วยแต่ว่าฉันเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมคะถ้าเป็นในระบบคนทั่วไปก็คือเราจะทำยังไงให้เราสร้างพื้นที่ให้กับคนเหล่านี้ในการที่เขาจะปฏิเสธได้แต่ว่าลักษณะเมื่อสักครู่เรื่องของการจำกัดเวลา เด็กๆไม่ได้ตื่นเวลานี้เด็กๆไม่ได้ไปทำงานไปโรงเรียนเวลานี้เราก็จะรู้ว่าการจำกัดเวลาก็อาจจะลดในมุมของ O ได้เขาไม่ได้มีโอกาสที่จะไปเห็นเนาะ หรือว่าเมย์รู้ว่าบางที่ก็จะมีเรื่องของad restriction ความหมายก็คือโฆษณาบางอย่าง แค่บางกลุ่มเห็นเท่านั้นออกเฉพาะบางเวลาโฆษณาแอลกอฮอล์อาจจะไม่ได้มาตอนกลางวันที่เด็กดูการ์ตูนตอนเช้าสิ่งเหล่านี้เมย์ว่ามันก็เป็นการลด opportunity ในการที่จะทำให้เขา ไม่เห็นหรือว่าไม่ได้มีโอกาสเลี่ยงได้ในมุมที่สามารถทำได้ด้วยนโยบายต่างๆส่วน M motivation เนี่ยเมย์ว่ามันก็เป็นเรื่องปัจเจกด้วยส่วนหนึ่งในขณะเดียวกันเมย์มองว่าตัวอย่างที่ทางอาจารย์อุดมศักดิ์เล่าไปเมื่อสักครู่เนี่ยเมย์ว่า ตั้งใจมากแล้วว่าจะไม่ทานละมี motivation ละแต่ว่าโอ้เมื่อกี้นี้เห็นโฆษณากินแล้วแก้มชมพูอ่ะแล้วกิเลสเริ่มมาใช่ไหมมันอาจจะเป็นอื่นๆที่กลายเป็นว่ามันก็ทำให้ motivation เราสั่นคลอนได้ด้วยอื่นๆในชีวิตที่อาจจะทำให้เรารู้สึก ไม่ เปลี่ยนแปลงได้เมย์ก็เลยรู้สึกว่าใดๆ การมองแบบนี้ค่ะมันอาจจะทำให้เห็นว่า ที่มามันแก้คนละอย่างหมดเลยแล้วมันแก้ที่คนละคนด้วยบางอย่างแก้ที่ตัวบุคคลบางอย่างแก้ที่ระบบ อีกอันนึงที่เมื่อกี้ฟังจันแก้วเรานึกก็รู้สึกว่า มันก็มีintervention ในลักษณะที่เป็นบทลงโทษเยอะเนาะ เมย์ก็ยังนึกไม่ออก exactly นะแต่เมย์รู้สึกว่าเอ๊ะแล้วจริงๆมันเป็นอะไรในเชิงบวกได้บ้างหรือเปล่าในลักษณะที่ว่าจริงๆก็คนก็ดื่มคนก็เมาแต่ว่า ทำไงให้เขากลับบ้านอย่างปลอดภัยโดยที่มันไม่ได้ลักษณะเป็นการของการลงโทษได้ไหมเมื่อกี้นึกเร็วๆนึกถึงแบบ มีช่วงหนึ่งเรามีแอป You Drink I Drive คุณก็เมาไปแต่ว่าฉันมีรถพาคุณไปส่งถึงที่ เมย์มีความรู้สึกว่าบางครั้งถ้าคนเขามีพฤติกรรมในแบบที่เราควบคุมไม่ได้ด้วยอะไรบางอย่าง ระบบไม่ว่าจะเป็นรัฐหรือเอกชนควรจะ support ให้เหตุร้ายเรื่องร้ายมันไม่เกิดได้ด้วยโครงสร้างด้วยไอเดียใหม่ๆที่มันอาจจะทำให้พฤติกรรมเหล่านี้ มันยังไปต่อได้อะไรเงี้ยค่ะ มันอาจจะดูต่างนิดนึงนะแต่ว่าเมย์ว่ามันคล้ายกันคือ อีกโจทย์อีกเรื่องนึงที่เมย์เคยทำคือโจทย์เรื่องของ พี่ๆคุณหมอ บุคลากรในโรงพยาบาลไม่ล้างมือล้างไม่เยอะพอล้างไม่เยอะพอเราก็อาจจะสอนเขาได้ว่าล้างยังไงดีต้องล้างนะอะไรเงี้ยนะคะแต่จริงๆมันก็ควรจะคิดว่าเราทำไงดีให้แม้เขาไม่ล้างมือเลยมือเขายังสะอาดได้มีพี่พยาบาลคนนึงที่เมย์เคยไปทำโปรเจกต์ด้วยเขาเสนอว่ามือคุณจะสกปรกไงก็แล้วแต่เนี่ยก่อนเปิดประตูมันจะต้องแบบสแกนมือแล้วพ่นแอลกอฮอล์ใส่มือมาก่อน ก็คือแม้ว่าปัจเจกบุคคลจะไม่ทำแต่ระบบมันถูกออกแบบมาให้เชื้อโรคมันไปต่อไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะเมย์มีความรู้สึกว่าแนวคิดแบบนี้มันอาจจะทำให้เราได้ไอเดียในลักษณะที่มันไม่ได้เป็นบทลงโทษอย่างเดียวแต่มันอาจจะเป็น นวัตกรรมใหม่ๆหรือเปล่าที่ทำให้ระบบมันแข็งแรงขึ้นนะ
คุณเมย์มีประเด็นเพิ่มเติมไหมคะว่าเราจะสามารถทำอะไรได้อีกในเชิงว่าไม่ให้ ผลักคนเหล่า เหยื่อเข้าไปในแวดวงอะค่ะ
ส่วนตัวคิดว่าการ อาจจะดูกว้างๆนะคะแต่เมย์รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของคนเยอะมากแล้วเมย์รู้สึกว่าบางทีคนเหล่านี้ไม่ได้อยู่ในวงที่เราคุยกัน พอมองไม่ครบมันก็เหมือนแก้ตรงนี้แล้วมันก็ไปงอกตรงนี้ต่อคนนี้ ไม่บริโภคแล้วก็ไปออกมาเจอคุณพ่อคุณพ่อบริโภคคือมันยุ่งไปหมดเลยเนาะเมย์เลยมีความรู้สึกว่าการดึงสังคมเข้ามามีส่วนร่วมในการออกแบบ solution เหล่านี้เมย์ว่ามันอาจจะทำให้เราได้ solution ที่หลากหลายมากขึ้นเอาสั้นๆแบบนี้แล้วกันว่าอาจจะไม่ได้ต้องเป็น ใคร หมวกไหนที่มาคิดแต่เมย์มีความรู้สึกว่าสังคมอาจจะเข้ามามีส่วนร่วมในการคิด solution ที่หลากหลายได้มากขึ้นด้วยบริบทที่ว่าเขาก็มีบทบาทแล้วก็มีส่วนในการที่จะทำให้สิ่งนี้มัน ยุ่งเหยิงได้ถ้าเขาไม่ได้เข้ามาอยู่ในสมการ ครั้งหนึ่งเมย์เคยไปสัมภาษณ์น้องๆติดยาเสพติดที่แล้วก็จริงๆเป็นวัยอื่นๆด้วยนะคะที่กำลังจะถูกปล่อยออกจากเรือนจำที่ทัณฑสถานหญิงเชียงใหม่ แล้วเราก็ เจอว่าคนที่ย้อนกลับมาเข้าเรือนจำเป็นประจำเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็คือออกไป 2-3 วัน ก็เข้าสู่สังคมเดิมแล้วก็ถ้าไม่มีงานรออยู่เนี่ยแป๊บเดียวก็ต้องเข้าวงเวียนของการซื้อขายใหม่แล้วก็กลับเข้ามาใหม่เนาะ ครั้งนั้นมีภาคเอกชนเข้ามาร่วมระดมสมองด้วยแล้วก็จับประเด็นได้อย่างหนึ่งว่าออกไปเนี่ยเขาต้องไม่ว่างงานคือเขาต้องได้งานก่อนที่จะออกไปเนาะ เมย์มีความรู้สึกว่าการเข้าใจลึกๆว่าปมที่มันจะทำให้ตรงนี้ หลุดพ้นไปได้คืออะไรเนี่ยมันก็นำไปสู่ solution ใหม่ๆหลายๆอย่างเนาะเช่นการที่ภาคเอกชน รายนั้นเป็นเหมือนแบบคล้ายๆ delivery ส่งของก็เข้ามาคิดเลยว่าเอ้ยถ้างั้นมา train เขาตั้งแต่ตอนที่เขากำลังจะออกอีก 2-3 เดือนได้เลยเพื่อที่ว่า lock in มีสัญญาเรียบร้อยออกไปปุ๊บวันแรกอยู่ restart ทำงานได้เลยอะไรเงี้ยค่ะที่ยกตัวอย่างนี้แค่อยากจะสื่อว่ามันมีมุมให้ทุกคนในสังคมเข้ามามีบทบาทไม่ได้เป็นแค่ตัวเขาเองไม่ได้เป็นแค่บ้านเขาไม่ได้เป็นแค่ non profit ที่เกี่ยวข้องเพียงแต่ว่าเราสามารถตั้งโจทย์ให้คนในสังคมเข้ามาช่วยคิดได้แล้วมันก็มีทุกหมวดเลยที่เราทำได้ไม่ว่าเราจะเป็นใครเพียงแต่ว่าเราสร้างพื้นที่นั้นหรือยังในมุมที่อาจจะ go beyond แค่เรื่องของกฎระเบียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเรื่องเหล้าตัวเหล้าเองเนี่ยมันก็จะมีโจทย์ของมันใช่ไหมครับแต่ว่าที่ป้ามนเนี่ยช่วยขยับให้เรื่องนี้เป็นภาพใหญ่มากขึ้นว่าจริงๆเหล้ามันก็อาจจะเป็นอาการหรือมันเป็นของอยู่อย่างหนึ่งคราวนี้เรื่องร้ายมันมีตั้งแต่เรื่องร้ายในความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายการบังคับใช้กฎหมายเรื่องร้ายในระดับครอบครัวความรุนแรงใช่ไหมครับแล้วก็จะต้องแก้ปัญหาในเชิงพฤติกรรมมันมีหลาย layer เต็มไปหมดเลยคราวนี้ถ้าเกิดโจทย์ที่อย่างที่ตอนที่ผมพูดในตอนแรกเนี่ยผมก็พยายามจะบอกว่าเทรนด์เรื่องการแนวโน้มการดื่มเหล้าเนี่ยโอเค อาจจะ บริษัทพยายามจะโฆษณาในมุมของผู้หญิงและเด็กมากขึ้นแต่ว่าแนวโน้มคนรุ่นใหม่เนี่ยมีทางเลือกเยอะขึ้นมี choice เยอะขึ้นสิ่งที่อยากจะลองถามทั้ง3ท่านถ้าเราอยากจะเติมเรื่องดี ในมุมของการสร้างกิจกรรมทัศนคติหรืออะไรบางอย่างในเชิงบวก ให้คนรู้สึกว่าเอ้ยของแบบนี้มันเป็นทางเลือกที่ดีกว่าสำหรับทั้ง3ท่านเองเนี่ยมีคำแนะนำไหมครับว่าสิ่งที่ พวกเราในฐานะคนในหมู่บ้านแล้วก็จริงๆอาจจะมีสสสด้วยที่ทำงานประเด็นทางสังคมเนี่ยอยากจะเติม อะไรในมุมบวกๆที่ทำให้คนรู้สึกว่านี่มันคือ option ที่ดีนี่มันคือ option ที่มันมีความหลากหลายและต่อให้เรื่องเหล้ามันจะเป็นหนึ่ง option มันก็จะไม่ใช่ทางเลือกที่ถูกเราจะ ถูกจูงใจได้ง่าย ขนาดนั้นอะไรประมาณนั้นนะครับฝากเป็นโจทย์กว้างๆอะไรประมาณนั้นนะครับ
ค่ะอาจารย์เมย์ค่ะ
คำถามของพี่โก้เป็นมุมว่าเราจะทำยังไงให้เราเห็นถึงด้านดีเนาะในการหาคำตอบตรงนี้บ้างเมย์นึกถึงเรื่องนึง ที่เมย์เคยมีโอกาสได้เข้าไปช่วยนะคะเมย์เคยช่วย ไม่ได้เป็นเรื่องแอลกอฮอล์แต่หมายว่ามันมีมุมของการมองปัญหาอีกแบบนึง เราเคยไปช่วยโรงงานทำโจทย์เรื่องว่าคนในโรงงานเนี่ยไม่ชอบใส่ safety gear ก็คือไม่ชอบใส่ชุดป้องกันความปลอดภัยเป็นโรงงานทำเครื่องดื่มแล้วก็แบบแว่นตรงแว่นตาบางทีเป็นแผลแขนหลุดแล้วก็มีเสื้อที่ต้องกันอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็มีบทลงโทษที่ชัดเจนมากก็คือ ใครไม่ทำแล้วเดินเจอเหตุนี้จะโดนพักงาน10วันถ้าได้รับอุบัติเหตุก็จะโดนพักงานกลายเป็นว่าคนได้รับอุบัติเหตุกลายเป็นไม่บอกเพราะว่ากลัวโดนพักงานเนาะมันก็เลยมีอะไรที่ backfire หลายๆอย่าง ก็เลยจัดเวิร์กช็อปแล้วก็ดึงคนเหล่านี้มาช่วยกันคิดว่าทำยังไงดีนะเราถึงจะหาคำตอบนี้ได้เนาะ ในการทำเวิร์กช็อปนั้นเนี่ย ก็เจอเรื่องราวหนึ่งที่น่าสนใจมากสำหรับตัวเองเหตุผลหนึ่งที่คนไม่อยากใส่ชุดป้องกันเนี่ย เพราะมันไม่สวย เวลาออกไปกินข้าวตอนกลางวันเนี่ย แล้วก็บางทีก็จะเป็นน้องๆสาวโรงงานเนาะก็จะรู้สึกว่ามันไม่สวย คือต้องถอดออกแล้วถึงจะกล้าออกไปกินข้าวตอนกลางวันเนาะ เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาชุดเขาสวยแล้วหรือไม่ใส่สวยกว่ามันดูเป็นแบบมันดูไม่สวยอะค่ะเนาะ ไอเดียเขาก็คือมาเดี๋ยวเขาจะออกแบบชุดเนี้ยเพื่อที่เขาจะใส่แล้วเขาจะรู้สึกว่า มันสวยละ ลง IG ได้อะไรแบบนี้เนาะ ที่ไม่ยกตัวอย่างนี้ไม่รู้สึกว่าบางทีคำตอบมันอาจจะไม่ได้มาจากเราก็ได้มันอาจจะมาจากเขาเนี่ยแหละแล้วใน process นั้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราเจอปมบางอย่างที่เรามองไม่เห็นแล้วเมย์ก็คิดว่าบางทีมันก็จะเป็นคำตอบที่ empower เขาในตัวมันเองเพราะว่ามันมาจากเขาจริงๆแล้วเขาก็มีส่วนร่วมในการช่วยคิดอะไรเงี้ยค่ะเมย์ก็เลยรู้สึกว่ามุมบวก แบบเนี้ยอาจจะเป็นอะไรที่เราน่าทำมากขึ้น